สวัสดีครับ ใน part นี้ของเราจะมาพูดถึงเรื่องการระบบ PK ครับ PK เกมนี้นะครับจะเปิด ให้เฉพาะ map ที่ไม่ใช่เมืองครับ คือถ้าอยู่ตามสำนักตามเมืองอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวโดนตีเหมือนเกมนายหยินนะครับนายหยินคือ อยู่ตรงไหนมันบวกกันได้หมดครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ได้เฉพาะ ใน map เก็บเวลหรือใน map ทำ quest อะไรต่างๆนะครับ การ เปิด PK หรือที่เรียกกันง่ายๆ คือเปิดแดงนะครับ เปิดแดงยังไงอย่างเงี้ย ผมเจอคำถามนี้บ่อยมากนะครับ คือ วิธีเปิดแดงนะครับ ก็คือนี่ครับ บนซ้ายหน้าจอนี้ ตรงนี้ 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 บนซ้ายเนี่ย จะมีตอนแรกเลยมันจะตั้งให้เราเป็นสันตินะฮะมันจะเป็นรูปมือจับกัน มันจะขึ้นโหมดสันติคือ เราจะไม่ตีใครอ่ะ ที่ผมชอบที่สุดคือ เนี่ยคือโหมดขจัดมารนะครับ โหมดขจัดมารคืออะไร โหมดขจัดมารคือเราสามารถตีไอ้พวกหัวตั้งแต่หัวเหลืองขึ้นไปอ่ะ หัวเหลือง หัวส้ม หัวแดง เราตีได้หมด คือ เราตีมันแล้วเราฆ่ามันตายเนี่ย เราจะไม่ได้โทษ เราจะไม่ขึ้นหัวส้มหัวแดงอะไรตามพวกมันนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กตรงมือสังหารเนี่ย แล้วเราไปฆ่าคนพวกหัว ขาวหัวอะไรเงี้ย หัวเราก็จะเป็นสีส้ม สีเหลือง สีส้ม สีแดงอะไรเงี้ย ครับ การเปิดโหมด PK นี้ เปิดได้ตั้งแต่เลเวล 31 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมลองแล้วเลเวลต่ำกว่านั้นเปิดไม่ได้ ซึ่งมันก็มีอธิบายบอกครับว่าเวล 31 สามารถเปิด PK ได้ แล้ว นี่เราจะมา บอกในส่วนต่อไปนะครับ กระจัดมารนี้เราไม่สามารถตีหัวขาวได้นะครับ กิล โจมตีผู้เล่นนอกกิลก็คือ เมื่อเราอยู่ในสังกัดกิลต่างๆนะครับ ซึ่งกิลเรา ติ๊กตรงกิลนี้ อย่างถ้าเป็น war guild อย่างเงี้ยแบบ ยังไงล่ะ กิลเรา ไป มีเรื่องกับกิลนู้นกิลนี้อย่างเงี้ยแล้วก็นัดสถานที่กันไปตีอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราต้องติ๊กกิลนี้ไว้ครับ ถ้าเราไปติ๊กมือสังหารอย่างเงี้ย เราก็จะตีโดนกิลเดียวกันด้วย เราต้องมาติ๊กที่กิลครับ เพื่อจะไม่ให้ตีโดนกิลเดียวกันครับ ให้ ตีทุกคนที่ไม่ใช่กิลเรานะครับตีมันให้เกลี้ยงครับ ผมขอตั้งขจัดมารไว้แล้วกันครับ เผื่อ มีใครหัวแดงวิ่งผ่านมาครับ ผมจะได้เก็บมันเลยครับ เดี๋ยวลองวิ่งดูสักแป๊บนะครับ ว่ามีหรือเปล่า ช่วงนี้หายากครับ พวกหัวแดง จะมาตอน ค่ำๆดึกๆมืดๆแต่ต้องรอดูพี่ผมครับว่าพี่แกจะมีหาเรื่องมาได้หรือเปล่าครับ ครับขอ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ในส่วนของการเปิดโหมด PK นะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีคนดูให้ก็ได้นะครับ ไม่ตีดีกว่าผมเป็นคนดีครับ <laughs> เอาเป็นว่า ตามนั้นครับที่บอกไปครับ เป็นการเปิด โหมดครับ คือเกมนี้เสียอย่างหนึ่งครับ คือใครเปิด PK เราไม่รู้นะครับ ว่ามันเปิด PK อยู่ครับ ซึ่งถ้าเป็นในนายหยินอะไรอย่างเงี้ย มันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงแบบเป็นออร่าเป็นเลือดอย่างเงี้ยคือทำให้เรารู้ว่าไอ้เนี่ยแม่งเปิดแดงแล้วนะ ระวังดีๆ ระวังโดนตีอะไรอย่างเงี้ย ครับ ในส่วนของ part นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผม